วันที่สี่แล้วมีดที่สี่แล้วเรายังต้องเทน้ำอยู่ เบิ่งกันครับพี่น้องยางสีมีดจะไหลดีแค่ไหนเนาะหลังจากที่ เบิกหน้ากันมาและเริ่มต้นกรีดวันที่สี่แล้วครับมีดที่สี่ของยางโซนนี้แล้วพี่น้อง ทางโซนกับหัวตะได้มีดเดียวนึง เปลือกยางนิ่มมากเลย แต่แต่เรื่องสกีดนายกรีดบางกันพิจารณาเองครับ มาไว้อยู่ มาเร็วอยู่ก็จริงแต่ว่า อยู่ไม่นาน ถ้าหยดถึงสิบนาทีถือว่าสุดยอดแล้ว ซีมีดครับ มาไวแต่ไหลไม่นาน นี่ต้นเล็ก ต้นเล็กๆต้นเล็กๆ ถ้าอยากจะถึงท่อน้ำยางไว้ไว้กัน จิตขี้หนานิดนึงครับ ช่วงที่เราเบิกหน้าใหม่ๆนี่ครับ นะครับค่ำแล้วห้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวท่านมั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 นตีบอท่านหยอดกด จิกเข้าไปครับ ตั้งมีดประมาณแปดสิบห้าองศากับหน้ายางครับ ลงอยู่ <laughs> ลงลิ้นอยู่ลงลิ้นอยู่ ก็ไหลไวอยู่นะ เปลือกยางก็นิ่มดีเลยครับฉีดน้ำหมักซูเปอร์เอ็ม อี เอ็ม ปีนี้ใส่ทั้ง ปุ๋ยปุ๋ยผงของตาต้าฮิมิก แล้วก็เอาไตเคอร์มามาผสมอีกรอบที่สอง รอบสามนี่ไม่ได้ใส่อย่างก็ใส่แต่น้ำหมักครับ ไป
โอ้คือทรงแปลนเลยล่ะ
เพิ่งตัดยางเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้าไม่ได้กรีด ต้นนี้แหละมันโดดออกจากถ้วยเมื่อวาน <laughs> ลองดูมันหน่อย ว่ามันไม่ลง ร่องลิ้นนะ
ลงอยู่
น่าเห็นไหมแหม
<laughs> มันเอียง
จะออกมาทำไม มาครับอีกสองต้นสุดท้าย เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องครับ สองต้นสุดท้าย กรีดที่เส้นก็เหมือนเดิมนี่แหละครับ ก็เติมน้ำยาแล้วก็ตามมีด สวยครับ
อุ่นไหลไว้เถอะ
โอ้ยอย่างไรดีที่ปีนี้ มันหนาต่ำโลก นวดนะ ทีนี้แหละจะออกดีอะยาง <laughs> หน้าหน้าตามอีกคืบจะถึงโคนอยู่แหละ รถผู้ใด
จะอ่านมาทัน
สุดท้ายท้ายสุดครับผมพี่น้องรถสุดท้ายแล้วครับผมคลิปนี้กะ ลาพี่น้องไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ